สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ คำคมบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า เพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่า เพชรแกร่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลา คนใจกล้าก็เพราะผ่านการอดทน